สบายดีพี่น้องสบายดี
เออนั่นนี่เนาะหันแม่บุ้มเลยแต่ว่า
FC ทุกท่าน
เออใครอยู่ซะ
ตอนนี้กำลังกาเกียมสิไปงานศพนะพี่น้องงานศพของไอ้ค่ำนั่นแหละเนาะ
กลับสบายดี แมน
เพราะว่าไปช่วยแหน่สาวแพงกับป้าเมาฮะกะ โง่มาแต่ทำบุญนำน้องทรายอยู่บ้านน้องชมพู่บ่เนาะ
แม่นแหละ
ใกล้ปักซองหมดแหละบ้านน้องชมพู่บ่
กะเพราพี่น้องเอ้ยฮีบห่อนขนาดยังว่าเล่งอยู่อึกกระถึกนึกน้อง อ้าวเนาะ
เมื่อยเมื่อได้ก็มีแต่งานเนาะป้าเมา
มันกะเมื่อยปันได้ก็ต้องสู้เลยเนาะพี่น้องเนาะธรรมชาติของคน
แม่น
บ่มีไผอยากให้เกิดดังนอกความเจ็บความเป็นความล้มความตายแต่มันก็หนีบ่วิดพี่น้อง ผู้ขาเองก็ไปดูแลก็สิสลือสลืมนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ระวัง
นอนบ่อิ่ม
ระวังสอกตายได้เจ้า
สอกใต้ก็บ่มีไผห่วงใยก็ดอกก็อยู่คนเดียว
ตายกับ
โอ้ยบ่แม่น
ฟัง
คนห่วงข่อยน่ะหลาย
ป้าเมา
ฮะ
ตายกับพ่อตายดอกลูกกับบ่มีผัวกับบ่มี
อุ้ยอย่าว่าจังซั่นซะแพงเจ้าบ่แพงข่อยบ่
โอ้ยแพ
เจ้าแม่รักพี่แล้วเหรอ
งกับตายกับบ่เสียดายพี่น้อง บ่มีลูกบ่มีผัว ถ้าจะแพงตายนี่สิหายนอนอยู่ลูกยังน้อย
กันข่อยตายสิให้น้ำบ่ เห็นว่าแบบนี้ผัดข่อยตายผัดสิให้เด้เนาะพี่น้องเนาะ
ไห้ก็ยังไข่นะพี่น้องบ่มีปลาเมา
กินฮอดปลาเมาปากแปรเด้ผัดสิว่า
เออบ่แม่นปลาเมาบ่มีลูก
คนบ่มีลูกนะแห่งมีคนมาหักหลายได้พี่น้องเลย เขาว่าข่อยบ่มีลูกเด้อสิบอกให้ข่อยเห็นมาแล้วคนบ่มีลูกนะ คนมีลูกนะเขาไปโม่ไปทานนะเขาซานโลเดียว ผัดคนบ่มีลูกนะเขาซานเป็นคู่ บักพริกเป็นโลเขาไปทานหั่นน่ะ แต่ซ่อมเด้อสะแพง
เจ้าก็อยากได้สะบ
ฮะ
เจ้าก็อยากได้สะบ
โอ้ ความเหตุผลความดีของการตาย
บ่ข่อยเว้าข่อยเห็นมา ความดีของการบ่มีลูกว่าสั้นใด คนมาโม่หลายได้พี่น้องเอ้ย
เรียกว่าเจ้าก็อยากได้
ว้ายข่อยก็บ่ได้อยากได้แหละเนาะแต่ว่ามันก็สิต้องได้อยู่ดีแหละแหละเพราะว่าข่อยบ่มีลูก จะเตรียมโตโลดจังฮะแก่ไปเป็นโหลดโลด
เออ ตอนนี้ก็มาสั่งกินกาแฟก่อนพี่น้องเพราะว่า
เพราะมันสลือสลืม
เมื่อยหลายง่วงหลาย
ว้าวให้หายง่วงเนี่ยเนาะมัน สลือสลืมหลาย เมื่อคืนนี่ป้าเมาก็ออกไป มาตั้งแต่งานบุญตอนค่ำ อำน้ำอำในสักผ้าบทะเลวสั่ง หาก็ได้กระซ้ำหนึ่งก็ไปงานกับบ่าวแพงเนาะไปมอบเงินก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณทั้งคุณ พ่อมีแม่เกี้ยวเนาะที่เมตตาครอบครัวของแม่บูดก็มาทั้งชายบ่าวแพงเนาะ กับป้าเมาก็ดีใจที่ได้เป็นสะพานบุญร่วมกันเด้อ แต่สาวแพงน่ะ น้องบอสพี่น้องงอแงบ่ได้ไปเมื่อคืน ไปแต่ป้าเมากับ
บ่ได้คอยไป
บ่าวแพง ก็เลยไปเจอสาวพรทิพย์อีกเมื่อคืนสาวพรทิพย์ก็มา
บ่ได้คอยไปนะพี่น้อง
โดยก็ยินดีเด้อคุณแม่เด้อคุณพ่อ
ในแรกคนมีลูกมันเนี่ยแหละมันได้สิคือคนโสดก็ยังว่าคนโสดตายกับบ่ต้องห่วง ขนาดว่าใช้ยังไงคนมีลูก
คอยห้า ข่อยคนโสดนะข่อยผลงานหลายเด้อผลงานเพื่อสังคมนะหลายเด้อ
อืม
แต่ผลงานอันหนึ่งบ่ได้เลย ยอมแพ้ ผลิตประชากร บ่ได้ลูกแปะลูกแปะพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะให้สาวแพงผลิตจ้ะ
ผลิตแล้วจะว่าไปใส่มาใส่กับยากแน่น้อยหนึ่งนะพี่น้อง
กินกาแฟนำกันเด้อกินกาแฟนำกัน กาแฟนี่ก็สิสั่งพิเศษ ถ้าเป็นปลาเมากับยายเขียวสั่งน่ะก็ใส่แต่นมข้น อย่างอื่นบ่ต้อง นี่เป็นสูตรของปลาเมากินแบบนี้ เนาะยายเขียวคือกันเด้อพี่น้อง มีหยังแน่ฮะ น้ำนะ มีชาเขียวอยู่
เมื่อวานนี้ อากาศดีนะพี่น้องเย็นดีลมมีลม
มีสโลนมบ่
เมื่อนี้สีเอา
น้อง
สงสัยฝนที่ตก
เดี๋ยวข่อยสิสั่งพิเศษไปให้อัน
ยังก็
คู่จิ้นข่อยเด้อ
เดี๋ยว
ข่อยสิสั่งสโลนม ไปเผื่อจานขีดก่อนสักถุงหนึ่ง
ไปให้คนพิเศษ
ไปให้คนพิเศษของข่อย
สั่งให้คนน้องก็บ่ได้บ่
ฮะ
น้องนี่มีแต่ให้ซื้อกิน ซื้อไปให้ผู้ชายนะไว้
น้องให้มันซื้อกินเองโลด น้องให้มันซื้อกินเองโลด
แม่ข้าหัว ให้ผู้ชาย
ซื้อให้ผู้บ่าวดีกว่า
ให้ผู้ชายนะไว้บัดน้องเจ้าของนี่นักเที่ยให้ซะแพงซื้อให้กินอีกพี่น้อง
โอ้ยสาวแพงเจ้าอย่าอิจฉาอิจฉาจานขีด เอ้ยกูมีแนวอิจฉาติแค่น้ำสโลทงเดียวสิไปอิจฉาตลอดยังกระดอกกระเดี่ย
ว้าวความจริงว่าลูก ฟัง ว้าวว้าวเนี่ยมันถือเดี๋ยวเพิ่นอดบ่ได้พี่น้องตบหน้าผากแปะซะ
สิอิจฉายังกระดอกกระเดี่ยสโลนมทงเดียวเนาะพี่น้องเนาะ
นะ เนยแม่ค่ะโพดโพเนาะ มาซื้อน้ำโตลังเถื่อให้เฮาจ่ายมันบ่เฮ้ย
อย่าแพงยืมนะไปสิออนซอน
เฮ้ย ยืมตายยังจ่ายให้กินก็มีบัดผู้ชายเลย ซื้อไว้ให้กิน
เว้าเรื่องผู้ชายมาเผากันละบัดนี้
ไม่ต้องพูดเลย
โพดโพ
น้องว่าที่อีสาผู้ชายของเอื้อยบัดนี้
ให้เป็นบางคนดอกพี่น้องให้สำน้ำสโลมันสิอีหยังนักหนาบอก อุ้ยน้ำสโล
อีหยังก็ยากวะ
20 บาทหนึ่ง
ก็ยากมันหักบ่คือเนาะพี่น้องมันแตกต่างเด้อเนาะ
เอาจังที่เพื่อให้เป็นการแบบเศร้าอิสาเอาไปกินซะแพงเอ้ยมึงสอก กูจ่ายเพื่อมึงซะมือนี่จะแม่งมึงเผากู
โอ้ย
เผาไปเรื่อยไปเรื่อย
คันบ่เผาคือสิบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยโพดโพ
เผาไปบ่เผาเผาเอื่อย ฉันจ่ายเลยละกันวันนี้3 จก
เฮ้ย ได้กินแล้ววะนี่ โพดดักเนาะผู้ชายที่ชื่อว่าให้พี่น้องนั่งหายใจเองบ่ได้
ผู้ชายก็ตามผู้ชายพี่น้องเพราะว่า ผู้ชายคือจานคิดนี่ เป็นผู้ชายที่น่ารักที่สุดใช้งานได้ เรียกมาใช้งานเลย
โอ้ย เสียง
เรียกมาใช้งานเลยงานเล็กงานน้อยใช้ได้หมด
เด้อแป้งมันจะสโลนมเนาะ
แถมอารมณ์เสียก็เป็นลงอีกได้พี่น้องลงอีกลงจานขีดอีก สั้นๆดอกว่าเป็นคนพิเศษก็เลยสิซื้อไปฝากสนอก
โอเคนั่งถ่ายเอาแป๊บหนึ่ง พี่น้อง
แล้ว ต้องสีชมพู
บังดูเอาก็เอาสีชมพูคอยละขี้เดียดเพิ่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ใจเด้อ
คนหักกันแพงกันแบบไปใช้มันก็ขีดหอดตัว
บ่แม่น อยากบอกหากเขาน้ำสีอื่นบ่ได้อึดเอามายังสีชมพูนี่
อยากให้ แพงอย่าเผาเอื้อย จานขีดแล้วมากินชาเขียวแต่ชาเขียวมันเบิด
ซ่าอันเย็นเราก็กินคือกัน
เอาสโลดีกว่าสีชมพู
นั่นแหละสุดท้ายก็ ยังว่าเพลงบริสแลมรักสีชมพู
เพิ่นคือสิบ่ฮู้โตดอกประมาณซื้ออันนี้ไปฝากเพิ่นมันฮ้อนพี่น้องไป
ไปเฮาก็สิเดินทางไปแล้วเนาะพี่น้องแน่จ่ายแล้วเอื้อย
จ่ายแล้ว
เอ้ยเฉพาะอิ่มจังกระตังอยู่ครบมื้อนี้
เที่ยงอยู่เที่ยงกิน
เอา ก็เจ้ามาซื้อไว้ให้ฉันคิดเจ้าก็มาเสียตัว
เที่ยงอยู่เที่ยงกินโพดโพ กะแม่นได้เนาะพี่น้องไปคือจังหนึ่งบัด มาน้ำผู้หนึ่งบัดไปซื้อความหนาความตาแม่นได้เนาะ
ว่าเจ้าบ่ซื้อก็จะสิเก็บมื้อนี้
จริงเหรอ
เขาจะให้เจ้าหยางไปหรอไหม
โอ้หลุดกันหลุดก็อีกไม่ก็หยาง
รถไฟกะยาและกะแจอยู่น้ำเฮา
บอกไปเลยบ้าน
พี่น้องเอ้ย โคตรโพ่มื้อนี่นะ
ไปข้าวอันนี้ ยังไปอยู่หยัง
สบายดี กำลังตื่นนอนพี่น้องกำลังมาจากข้ออยู่ข้อกินซอยเพิ่น
อยู่หยัง แนวนั้นบ่โอ้เฮ็ดกินบ่
เพิ่นไปคั่วงัวแต่เช้าเพิ่น
โดย
เห็นเพิ่นลงคลิปอยู่
บอกไปซะ
โอ้ กะสิได้ไปน้ำลังเพราะว่ายังบ่ทันกินข้าว
อืม
ข้าวซะก่อน
ไปกินอยู่พุ่นบ่ได้ติ
ได้อยู่กะตอนนั้นเพิ่นสิว่าไปนั่งกินบ่
ไม่ท่านว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วล่ะไป ไปซะ
ถูกเสือยังมีกระดูกงัวอยู่ปะเนาะพี่น้อง
โอ้ยเอาไปเปลี่ยนตัวใหม่เด้อ
เอาไปทาไปทา
บ่าวหน้าก็ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่นเนาะพี่น้อง แต่ตี 3บ่หรือตี 2ไปเนาะ
ตี 3
เพิ่นไปตี 3ฮักกะมาพี่น้อง โอ้ผักขี้เหล็กกระป๋องอีกแล้ว
มาโดนเติบแล้วผักพร
มาหอดเฮือนงานแล้วพี่น้อง
เอาไปสิย่างเข้าไปเนาะ
ย่างเข้าไปเบิ่งดู
แล้วเจ้าสิตื่นได้สาวแพง
คนหลายอยู่บ่
เจ้าสิตื่นก็มันจะได้เจ้าไปเข้าไปก่อน ไปน้ำก่อนเนาะ
ตอนนี้ก็กำลังใกล้เที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ ก็กำลังย่อเข่าแขกเนาะ
เข้าครัวเนาะสาวแพง
เลาะหาพอละ ตามหาอาจารย์ขิดพี่น้อง
แนมหาพี่น้องแนมหา
เปื่อยนะแม่เนาะน้ำของเพิ่นน่ะเนาะให้มันบ่แซ่บ เนาะ ว่าอย่าออกป้าเม้าพี่น้อง แซวแล้ว
แนมเห็น
เห็นแล้วพี่น้อง
ในนี้
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
คนหลาย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาต้องความซื้ออันนี้ โอ้ยน้ำแจกเลย ใจหลาย
เอ้า
ฮะบ่มีแล้วน้ำซื้อได้อันนี้
ว่าแม่น้ำแจกก็น้ำซื้อแล้ว
อุ้ยเป็นสีอ่ะพอจะกินน้ำแจก กระจกกระเป๋าไปชื่อมาแจกให้หมู่ตีสิ อิจฉาจาน
เห็ดบ่ได้ยินอีกได้ค่ะจะอยากกินน้ำ
ว่าจีใช่
สบายดีอีกครั้งที่สองพ่อแม่พี่น้องลูกก่อนบัดนี้ พ่อว่าสิซื้อหวานเย็นกิน
ใครมาขายวันเย็น
พอดีหมอเลย
ใครมาขายวันเย็น กะแลม
ก็เลยเอาเงินไว้คือเก่า
<laughs> อิ่มจังกะตังอยู่ครบบ่นะ
อยู่ครบอีก
อยู่ครบ
กำลังมาฮอด
นะกำลังจกเงินว่าสิไปซื้อกะแลม
นั่งแข้งแห้งแซงเปื่อยซะแม่เปื่อยซะแม่หาบ่เห็นซะแม่ว่าซั่น
ทางนี้มันยังส่องหาอยู่
ฮะ ส่องหาบ่ ว่าติ
โตแล้วส่อง
เออแม่น
อะไรก็เป็นสีชมพู
มันจะแก่ มันจะออกนั่งหน้าบ้านหนองนั่งเนี่ยมันเป็นตาเด้อ
มันบ่มี
ก็ให้ทุกคนได้รู้
ชาเขียว
เอามาให้นั่งแหน่ตั้งนะก็ได้
โอ้ยเนาะ
โหแต่อันนี้ก็ได้เนาะ
กินแนวแซ่บนั่นแหละ
ของไทยของกูนะ
คอยนี่สิบ่ไปเบิ่งไผหลายดอกเนาะพี่น้องสิเบิ่งคู่นี่แหละ
เห็นเพิ่นน่ะสั่งกินกาแฟข่อยก็สั่งกินกาแฟแล้วว่าสั่งน้ำมัน นมเย็นมาให้เจ้าเพิ่นก็อิจฉาเจ้าต้องจ่ายให้เพิ่น
เออ
จนได้จ่ายเพียงอยู่หั่น
เอาปกติจะจ่ายสามเลยบาท
จ่ายซะ
ใจช่องบ่คือได้เนาะไว้นำกัน
โอ้ยเป็นผักแน่
ให้กำลังมาหอดหวังแล้วนี่บ่
มาเดียวนี่แหละ
โอ้เอาแป้งมันไปนำบ่
อ้าวมันมาพี่เด้
เออ
เห็นอยู่บ่ซะ
อืม
บ่ได้ไป
บ่เฮาก็คิดว่า ไปบอกกันมาของกันกับบ่แพงนะ
บ่
ก็เลยเอ้า
มีแต่คืนนี่เมื่อละกะ เมื่อมาส่งข่อยนอนมันก็เมื่อนอนเฮือนแล้วก็มันสิลุกแต่เด็กมาเฮ็ดกินพี่
เออจะมาบ่สักคืน
มาแล้วจนสิย่างบ่เป็นข่อยง่วง เมื่อตากผ้าอีกซักผ้าเด้
สักไปกลางคืนเลยบ่
ไม่ซักกลางคืนแล้วมันบ่มีเวลาเนาะ
บ่มีปี
แซ่บ
ขยิบตาขยิบตาอยู่นั่น
เขาจะย่อข่าวเถียงแล้ว เออพอดีเฮามากะทันช่วงย่อเข่าเนาะพี่น้อง
มากับ11 โมง
11:10 กูบามันแล้วมั้ง
ขายปลาดีอยู่มัน
คนในงานก็หลายอยู่เนาะพี่น้อง
เอาปลาแบบประมาณ20 25 โล
มาเฮานี่ก็สิขอจบคลิปกันเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อสบายดี